สวัสดีครับมิ่งสวัสดีครับโอเควันนี้นะครับเรามาที่ร้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Sunrise Home Coffee นะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นร้านที่น่ารักมากเลยวันนี้อยู่ตรงซอยรัชดาซอยเท่าไหร่นะมิ่ง
รัชดาซอย สิบเจ็ดค่ะ
อ่า
วันนี้เราพามาทัวร์ร้านเนาะ เป็นร้านที่แบบว่า เอาจริงงานงานนี้เราไม่ได้สองคนไม่ได้ออกแบบ แต่ว่าอยากพามาดูร้านเพราะว่าร้านน่ะน่ารักมากเลย
อ่า ใช่แล้วก็เจ้าของร้านคุณจ้ายน่ารักมากที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาชมแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าแกเลือกของอะไรเองด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบมีจุดที่น่าสนใจเยอะมากเลย
ใช่ก็คือเราคร่าวๆแบบแอบ
ครับ
spoil ว่าจริงๆที่เนี่ยค่ะเป็นร้านเป็นร้านทำผมเก่าเดิม แต่เดี๋ยวแบบทุกคนพอได้เห็นกันนะจะแบบคิดภาพไม่ออกเลยว่าแบบเฮ้ยเดิมเป็นร้านทำผมมาเหรออืมแล้วก็จะเป็นแบบว่าเพดานทึบหมดเลยด้วยค่ะของเก่าของใหม่ตอนนี้น่ารักโปร่งโล่ง
อืม ใช่ว่ามันเปลี่ยนมาเยอะ อ่า อ่า แล้วตอนนี้มีจุดหนึ่งที่เห็นก็คือมีบันไดวนแล้วเข้ามาปุ๊บน่ารักมากอืมครับเดี๋ยวเราจะมาพาชมกันวันนี้กับ Mood and Tour นะครับ
อืม ใช่ค่ะ ได้ โอเคไปค่ะ
นะพอตอนนี้เรามาเห็นทั่วๆบรรยากาศร้านแล้วเนาะมันมีอันที่น่าสนใจก็คืออย่างเรื่องเรื่องวัสดุนะที่เมื่อกี้เราเดินผ่านกันมาเนี่ยมันมีไอตัวกระเบื้องเออมันชื่ออะไรนะมิ่งจำชื่อได้นี่
อืม ค่ะ เคาน์เตอร์ มันมันเป็นอิฐค่ะอิฐถ้ามิ่งจำไม่ผิดนะมันคือของอปกชื่อรุ่นเกร็ดแก้ว
เออ อืม เอออุ้ยแต่ <laughs> น่ารักอะซึ่งคือมาดูแล้วเนี่ยทางร้านเขาเอามาใช้เนี่ย
อืม
มันดูน่ารักดีเนอะ
ใช่ค่ะมันให้แบบความรู้สึกอบอุ่น
ใช่แล้ว ใช่ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติดูด้วยเพราะมันเป็น raw mat อย่างหนึ่งอะเนาะรวมถึงพื้นนะหรือกับด้านหน้าอะไรทุกอันเนี่ยโหถูกการเลือกมาอย่างดี
อืม มี prop เล็กๆด้วยเป็นดอกไม้กุ๊กกิ๊กคือโทนสีของ prop ก็ยังเข้ากับร้านอีกค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเจ้าของร้านเก่งมากในการแบบ match color scheme
ใช่แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือแสง
อืม อืม
นะอันนี้เขาใช้เป็นไอ้หลอดสปอตหมดเลยนะนั่งตรงไหนนี่น่าจะถ่ายรูปสวยทุกมุม
ค่ะ
นะแสงสวย
ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เนาะพาแบบว่าดูรอบๆร้านแล้วจะเห็นว่าแบบร้านน่ารักมากเลยดูโทนสีที่เขาเลือกก็จะเป็นแบบสีอ่อนเนาะครีมขาวมีแบบอมเหลืองนิดๆก็มีคือแบบเป็นโทนร้อนที่อ่อนก็คืออบอุ่น
อืม ใช่ แม้กระทั่งป้ายหน้าร้านก็ที่เขาจะมีพาสเทลมีสีอะไรนะ
อืม
มันเป็นสีที่น่ารัก
มีแบบสีเหลืองป๊อปขึ้นมานิดนึง
อ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะไปคุยกับคุณจ้ายเขาว่าสีนี้มันมามีที่มาอะไรยังไง
ขนมก็น่ากินมากเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่าขนมมีอะไรกินบ้าง
อันนี้ที่สั่งมานี่เรากินหมดไหมเนี่ย
กินก็ได้นี่
อืม
จริงๆร้านน่ะมีสองชั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราดูชั้นหนึ่งรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองอีกทีหนึ่งข้างบนเลยค่ะ และเดี๋ยวพาไปพบกับคุณจ้ายด้วยค่ะ
ได้ยินว่าข้างบนสวยมาก
ต้องดู
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บสวัส
ะ
สวัสดี
ดีครับจ้าย
สวัสดีค่ะจ้
ครับสวัสดีครับ
ครับโอเคตอนนี้เราก็เอ่อบุ๊กกับมิ่งนะครับ
ายจ้าเอ๋มากเลย
เราก็อยู่กับจ้ายแล้วจ้ายเป็นเจ้าของร้านนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้อยากให้จ้ายแนะนำตัวนิดนึง
ก็สวัสดีครับชื่อจ้ายนะครับเป็นเจ้าของร้าน Sunrise Home Coffee นะครับ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ยจ้าย
อ่าร้านตั้งอยู่ที่รัชดาซอยสิบเจ็ดครับ
โอ้โห เป็นเจ้าของร้าน
ดาซอยใช่เป็นเจ้าของร้านมือใหม่
เจ้าของร้านมือใหม่มือหนึ่ง
อ๋อ โอ้แต่ดูมืออาชีพแล้วครับเนี่ยเราเข้ามานี่ทุกอย่างเข้าที่น่ารักมากเลย
จริงค่ะ
อ๋ออยากอยากฟังที่มาที่ไปว่าเอ๊ะเราเริ่มมาจากยังไงหรือว่าเราเป็นคนแบบที่บอกว่ามือใหม่แสดงว่าแต่ก่อน
อ่า ไม่ได้ทำงานใช่ครับ
ไม่ได้ทำด้านนี้ อ่าแล้วแล้วแล้วมันเริ่มมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆแล้วผมทำงานประจำมาครับประมาณสิบปี
อืม ครับ
โอ้
ก็คือตั้งแต่เรียนจบจนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสามสิบต้นๆ
ยาวเลย อืม
อย่างแรกเลยคือไม่ได้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษทางด้านชงกาแฟแต่
ค่ะ
ว่าชอบกินกาแฟ
อ๋อ เป็นแบบ
อ๋อก็คือแบบ
คือหมายถึงว่าชอบกินกาแฟทุกวันนะครับ
passion
อ่าคือเรา
คือหมายถึงว่าถ้าวันไหนไม่กินก็จะแบบปวดหัว
อ๋อคือ
<laughs> รู้สึกว่า
ติดติดว่างั้น
มันขาดอะไรสักอย่างแต่
ติดติดกาแฟ
มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าแต่กาแฟที่ได้กินบางทีมัน
ไม่โดนใจ
กาแฟไม่ดีแต่จำเป็นที่จะต้องกิน
อ่า อ่าเราก็ต้องกินไปอ่าเพื่อที่แบบ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองติดกาแฟใช่ครับมันก็เลยเป็นการเริ่มต้นของการว่าแบบเอ้ยเราอยากทำร้านกาแฟที่
ไม่ได้แล้วอ่า อืม
กาแฟดีประมาณนี้ใช่
อืม แสดงว่าทุกวันนี้ไม่ทานกาแฟที่อื่นแล้ว
ใช่ ไม่ทานกาแฟที่อื่นแล้วครับ
<laughs> โอเค
คือก่อนก่อน
ที่ไหนก็ไม่สู้ที่ร้านเรา
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ร้านจะเปิดเราก็ซื้อเครื่องซื้ออะไรมาเพื่อที่จะฝึก
อืม
อ่า
ในการชงในการชงให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคที่จะเปิดได้แล้วหลังจากที่เราซื้อเครื่องมาก็ไม่กินที่อื่นอีกเลย
อ่าโอเค
ใช่
แล้วแล้วพูดถึงเรื่องแบบการตกแต่งเนอะมิ่งเนอะคือที่ร้านเนี่ยคือ
อืม น่ารักมากเลยนะเลย
คือน่ารักมากคือคือตอนแรกพอโอเคฟังว่าแบบเออชอบกาแฟเนี่ยพอเข้าใจแต่ว่าคืออันนี้แบบว่าไม่ได้แซวแต่ว่าลุคของจ้ายอ่ะคือดูแบบตอนแรกเรานึก
นี่ดูแขนเขาก่อนนะ
ไม่ตอนแรกเรานึกนึกว่าตอนมิ่งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาดูร้านของคุณจ้ายกัน
อืม
เออแล้วก็เอ้ยเราก็นึกภาพเอ้ยร้านผู้ชายอะไรมันจะต้องแบบเข้ามามันต้องเป็น
เท่ๆ
loft เป็นอะไร
แมน
อืม
นิดนึงอะไรเงี้ยเนาะทีนี้พอมาเอ้ยร้านน่ารักมากคือแบบ
ๆแล้วแอบถามมาด้วยนะ
ใช่
จริงๆจ้ายเขา renovate มาจากบ้านเก่า
อ่า
เดี๋ยวให้จ้ายเล่าดีกว่า
ใช่ครับ คือจริงๆผมอ่าเราเราไปคาเฟ่มาเยอะใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราก็จะเจอว่าเราอยากได้คาเฟ่ที่อร่อยแล้วร้านสวย
อืมอืม
อืม
อืมโหถูก
เราเราไม่อยากเป็นคาเฟ่ที่อร่อยแต่ร้านไม่สวย
ใช่
อ่า
หรือร้านสวยแต่ไม่อร่อย
แล้วไม่อร่อยเพราะว่าคน
อ่า
ใช่
คือร้านสวยบางทีไม่อร่อยเอาพูดตรงๆเราก็ครั้งเดียวจบเนาะ
ใช่ครับ
เราก็กินแล้วเราก็อ่ะ
ไม่ซ้ำ
ใช่
วันนี้ได้รูปแล้วจบ
ใช่
ยกเว้นแต่อยากไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ครับซึ่งผมมาอยากได้ให้ลูกค้าที่เข้ามามีแบบ experience ในการแบบ กินกาแฟแล้วก็ได้มีมุมที่เขา happy กับการถ่ายรูปถ่ายอะไรลงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วสุดท้ายก็คืออร่อยด้วย
ก็เหมือนมาเป็นร้านประจำได้เล่ย
ใช
อืม
อืม
ก็เรื่องของการตกแต่งก็ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหมันคือมันใช้เวลาสร้างนานมาก
อ่ามันมัน
อาจจะด้วย
ประมาณนานเท่าไหร่คะได้บอกได้ไหม
โห น่าจะเจ็ดแปดเดือนได้ครับ
อ๋อ
อืม
แต่จริงๆแล้วตอนแรกที่ plan ไว้เนี่ยไม่เกินประมาณสี่
อ่าอ่า
กลายมาคูณสองเข้ามา
เพราะว่าเราเพราะเราเราเขาเรียกว่าอะไรเรามีโครงสร้างมีอะไรอยู่แล้วอ่า
ใช่ครับเรามีโครงสร้างเดิมแต่ว่าโครงสร้างเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานแล้วประมาณสักสิบปีได้
ครับ
โอ้นั่น
อืม
ซึ่งแบบต้องบอกเลยว่ามันโอ้โหมันเป็นงานใหญ่มากๆเพราะว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะผุพังไปตามกาลเวลา
อืม
อืม
ซึ่งพอช่างหรือว่าผู้รับเหมามาดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบซ่อมเยอะ
อ่า
แล้วก็ต้องแก้เยอะแต่สิ่งที่เราอยากให้โจทย์เขาคือผมอยากได้โครงนี้
ก็คือไม่อยากทุบ
ใช
อืม
แล้วสร้างให่ม่
อ่าเพราะมัน
เพราะว่าด้วยด้วยความที่รูปลักษณ์มันแบบเราชอบตั้งแต่แรกว่าด้วยความที่มันแบบเป็นดูเป็นเก่าๆญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มัน
homey หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่าโอเค
อ่าทุกวันนี้ปัจจุบันอาจจะไม่เห็นบ้านแบบนี้ในกรุงเทพแล้วที่เป็น
อ่า
อ่าใช่ใช่
แบบ จั่ว
ใช่ใช่บ้าน
อืม
สามเหลี่ยม
ทรงนี้มันจะ
แล้วแบบเล็กๆน่ารักห่น่อย
ใช ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
คือมันยังมี character ของมันอยู่
ใช่อยากให้เป็นแบบนี้ไว้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยมาลุยข้างในต่อ
ครับ อืมโอเคครับ
ใช่
แสดงว่าจั่วตรงนี้ที่เรานั่งนี่ของเดิมไหมคะ
ของเดิมครับ
แล้วก็ปรับปรุงนิดๆ
อืม
ใช่แต่เราไม่
หน่อยๆหรือเยอะหรือเยอะ
เยอะเลยดีกว่าต้องใช้คำว่าเยอะเลยครับเพราะว่าสีหลังคงสีหลังคา
เออ อ่า อย่างอย่างอันนี้พอเราตัดมาเรื่องที่เรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์เรื่องออกแบบนี่คือคือใจทำลงมือทำเองเลยไหมหรือว่ามีแบบ
อ่าผมมีเป็น interior คอยคอยช่วยครับแต่ก็เป็นเพิ่นก็จะเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันตั้งแต่สมัยเรียน
อ่า อ่าเขาก็มาช่วย consult ให้ว่าเอ้ยอันนี้ควรทำยังไง
ใช่ ใช่แต่ว่าเราก็จะค่อนข้างมีส่วนร่วมค่อน
อ่า
ในทุก
ข้างเยอะ
เพราะว่า
process
ใช่
เพราะว่าดูแล้วจ้าน่าจะสนุกด้วยไหมตอนทำแบบเลือกทำเลือกอะไรเอาช่วงแรกๆเอาธรรมดาธรรมดาเนอะสร้างสร้างบ้านสร้างร้านอะไรนี่มัน
ช่วงแรกๆก็สนุก <laughs> ใช่ใช่ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาคือเจอเรื่องของปีนี้มันฝนตกเยอะครับ
อ่าใช่
อ่า
ใช่เป็นอุปสรรค
ค่ะมันยาวนานเชียว
อุปสรรคที่แบบเป็นอันดับหนึ่งเลยในตอนสร้างใช่
อ่า อ่าใช่ ใช่ปีนี้แปลกมากธันวามันยังตกอยู่เลยเนาะ
ใช่
อืมเฮ้ยมันจะธันวาแล้วเนี่ย
เมื่อวานยังตกอยู่เลย
ใช่
เออแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้แบบเราเห็นข้างล่างเฟอร์นิเจอร์อะไรกระจุกกระจิกไม้อะไรอันนี้คือแบบใจ
ทุกอย่างในร้านที่เป็นอ่าการ
ตัดสินใจเลือกหมดเลย
decorate อะครับผมกับแฟนเป็นคน
อ๋อ
เลือกเองทั้งหมด
อ๋อ
ช้อปปิ้งเองหมดเลย
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นอ่ากระเบื้อง
อืม น่ารักมากคืออันนี้อันนี้เราพูดในมุมแบบเราเป็น interior กันนะเรามาดูนี่แบบเออการเลือกของอะไร
น่ารักเนาะ
คือถ้าเจ้าของเลือกเองนี่แบบเออน่ารักมาก
mix and match ดี
เผอิญอาจจะเป็นโชคดีด้วยว่าสมัยเรียนมหาลัยเรียนจบพวก
อ๋อชอบ
ศิลปะมานิดหน่อย
ชอบ art อยู่แล้วช
อ่า
<laughs> มันก็เลย
อบ art อยู่แล้วมันก็เลยมีมี
มี sense อยู่
พอจะมีแบบการจับคู่สีที่มัน
มา อ่าอ่าอ่าเราก็ยังแบบ get get วิธีเลือกอะไรอย่างนี้อยู่ใช่
ใช่ ครับ ใช่ เพราะว่าอย่างเราทำเองจนถึงขั้นแบบโลโก้ก็ทำเองใช่ไหมครับแล้วก็
อืม อ๋อโลโก้ที่ที่ซันไลท์ที่แก้วอะไรอย่างนี้คือ
ใช่ครับแล้วก็
ที่เป็น
ได้ทำเองหมด
ทำเองหมดเลยใช่
พระอาทิตย์
ได้วาดเองด้วยป่ะครับขอโทษ
วาดเองด้วยครับใช่
โอ้โหยิ่ง ยิ่งแบบว่า
แต่ว่า
มันอยู่ในตัวเขา
ย้อนกลับไปเรื่องว่าว่าเออว่าแบบ
ก็คือ ไม่ได้ใช้ความรู้นี้มามาสิบปีเพิ่งมากลับมาได้ใช้
เออ โอ้ยน่ารักไอตอนตอนนี้พอเราเปิดมาแล้วลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่มุมไหนที่คนจะชอบเป็นพิเศษมีไหมครับ
อ่าอย่างแรกเลยมุมที่
ที่เรานั่งอยู่นี่เนาะเพราะว่าเออเข้ามาจริงๆก็ชอบ
ใช่ครับที่นั่งอยู่นี้ก็จะ ตอนแรกคนเข้ามาก็จะเห็นว่าเรามีชั้นสอง
อ่าอยากขึ้นมาดูหน่อย
อ่าแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่าเขาก็อาจจะขี้เกียจขึ้น
ใช่ครับพี่เอ๋ว่าเราก็จะคอยแนะนำว่าลองขึ้นไปดูได้นะครับอ่า
อยู่ข้างล่าง ลองลองเดินมาอ๋อขึ้นมาต้องยึดเลยเนาะ
อาจจะขึ้นยากหน่อยแต่คุ้มค่า
อ่
อ่
นี
าโอเคคุ้
า
่การเชิญชวน
มค่าคุ้มค่ามากเนอะ
ใช่
เราสามารถปิด space ตรงนี้แบบจัดเป็นเป็นงานส่วนตัวได้เลยนะคะเนี่ยจริง
ได้ครับก็จริงก่อนหน้านี้ก็มีอ่ารุ่นน้องมาจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน
อืม
ๆอ๋อ
อ
อ่าผมก็เหมือนรับจัดอีเวนต์ไปในตัวด้วย
ื ม
แอบกลับมาพูดถึงสไตล์การตกแต่งนิดนึงดีกว่าค่ะ คือหมายถึงว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นแบบอันนี้คือสแกนไหมหรือว่าหรือว่าเป็นแนวแบบ
จริงๆ
Japandi ทำไมถึงเป็นโทนสีประมาณนี้
จริงๆตอนที่ผมดูเนี่ยผมชอบก็คือผมเป็นคนชอบมินิมอลแต
อ่า
่ ผมไม่อยากได้มินิมอลสีขาว
อ่า
คือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่ามัน
ไม่อยากให้มันดูเหงาเหงา
เยอะแล
จืด
มันเยอะ
้ว
จืด
ด้วยแล้วก็มันดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
อ่า
ผมก็เลยลองดูว่าถ้าเป็น
อยากได้มินิมอลมี detail นิดนึง
ใช่ก็เลยกลายว่าลองไปดูเป็นพวกนอร์ดิก
อืม อ่า
เข้ามาผสมกับมินิมอลเพราะนอร์ดิกก็จะออกไปทางไม้
อ่า สแกนหน่อย
ดูเป็นไม้อ่า
หน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็เลยกลายว่าเป็นสองอันเอามารวมกัน
ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่
แต่แต่ก็เนอะคือเข้ามาเราก็มันก็เป็นมินิมอล
ก็รู้สึกเลย
ซึ่งโจทย์แรกที่ผมคุยกับ interior บอกเลยว่าเอ้ยพี่ไม่เอาสีขาวนะ
อืม
ผมบอกเลยว่าผมไม่เอาสีขาว
อืม อ่าเราเราไม่อยากให้มันขาวจั๊วะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมพอเข้ามาก็รู้สึกมันจะมีความอุ่นของสี
ใช่ใช่ใช่จะออกไปทางเนื้อน้ำตาล
เออ อืม
เยอะ
ก็ดีเลยค่ะเพราะว่าจริงๆ space อะมันรับด้วยกับความเป็นนอร์ดิกเพราะว่ามันเป็นจั่ว
ใช่ครับ
อืม
เอออยากรู้เลยทีเนี้ยทำไมถึงต้องเป็นชื่อว่า
ก็
Sunrise ด้วย
จริงๆผมเนี่ยเป็นคนคือตอนแรกมันมีหลายๆชื่อ
อ่า
มามาอยู่ใน list
ที่เป็นแคนดิเดต
แต่ว่าคือ concept ที่ผมให้กับกับหลายๆคนที่ที่ที่ทำด้วยกัน
อ่า
ก็คือคุยกันแล้วว่าผมอยากอ่าเป็นแบบ
ครับ
positive
อ่า
attitude ในการมาที่ร้านนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันสำคัญ
อ่า
อืมใช่
ต่อการใช้ชีวิตมากๆไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ย
อืมอืมอืม อื ม
งั้นตอนแรกมีอีกชื่อหนึ่งแต่มันยาว
อ่า
<laughs> ก็เลยแบบรู้สึกว่าอ่ะงั้นลองเป็นแบบ Sunrise ไหมอยากให้ร้านเราเป็นละ
มันเหมือนเริ่มวันใหม่
เหมือนเริ่มต้นวันใหม่กับเรา
เริ่มวันใหม่ในสิ่งดีๆของคนที่จะออกไปเจอนู่นเจอนี่ที่มันหนักๆอะครับก็อยากให้เราเป็นแบบเหมือนเป็นแสง
อ่าแล้วก็ เอ่อ
ตอนเช้าอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
โอ้
ก็คู่กับกาแฟของร้านตอนเช้า
ละมุนใจ จริง
ใช่
จิบนิดนึง
พร้อมกับบรรยากาศอบอุ่น
โอเคก็เนาะ
อย่างนี้จ้ายแบบมีอะไรอยากฝากไหมคะสำหรับแบบคนที่เขาแบบอยากเปิดร้านคาเฟ่เหมือนกัน
จริงๆอยากเปิดร้าน
ว่าแบบ เออ
จริงๆมันก็ผมว่ามันต้องเริ่มจากว่าเราอยากทำไป
เพราะอะไร
เพราะอะไรมากกว่าโอเคมันมันมันเป็นธุรกิจนะครับ
อืม
แต่ว่า อย่างผมผมไม่ได้มองว่าธุรกิจมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
คือผมมองว่าผมอยากทำผมชอบ
Passion ได้
เออเป็น
โอเคแล้วมันค่อยตามมาเรื่องของรายดงรายได้ก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคคือมันก็ต้องอยู่ของมันได้นะแต่มันสตาร์ท
ใช่ครับก็ต้องอยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วใช่คนเรา
แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เรารักด้วยเนาะ
อืม
มันไม่ชอบมันก็จะทำอะไรยาก
อืม
ถามว่าผมผมอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับคนที่เป็น
อืม
Specialty Coffee แต่ผมแค่อยากให้คนที่มากินแบบได้
อ่า
experience ดีๆกลับไปใช่ครับ
อ่าที่ดีกลับไป
จริง
อืม
แต่วิธีการเริ่มอะครับโอ้โห มันก็มอง
เอาก่อนอื่น
ต้อง
หลายอย่าง
เราต้อง
ศึกษา
โอ้โหนะ
สารพัดอยู่
<laughs> ใช่มันต้องมีทั้ง location มีทั้งวิธีการชงสุดท้ายเรื่องของการสร้างดีไซน์อย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้มันมัน ไม่ง่าย
ทำคนเดียวไม่ได้
ไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วก็ไม่ได้ด้วยด้วยคนเดียว
<laughs> ใช่ ใช่เพราะว่ามันต้องมีแบบอย่างผมก็มีคนคอยช่วยเยอะครับมี connection แบบ
ครับ
interior ผู้รับเหมาหรือแม้กระทั่งคนแบบช่วยดีไซน์ต่างๆก็จะมีคนคอยให้คำปรึกษาใช่
คือความรู้สึกสุดท้ายวันนี้นี่ เออพอมาเห็นแล้วรู้สึกว่าร้านกาแฟของได้อะเหมือน มันเหมือนเป็นบ้านเพื่อนอะเนาะ
อ่ะ
นิดนึงอะที่แบบว่าเฮ้ยเรามาแล้วเรามาชิมแล้วก็ได้คุยกัน
อืม
แบบคนเอ่อทางจ้ายก็แบบรักกาแฟคนที่มากินเขาก็มารับเช้าวันใหม่ของเขาอะไรเงี้ยนะเออ
ใช่
มา fulfill
ก็ ก็ใช่ fulfill แล้วดูน่ารักมากเลย
จริงๆถ้าพูดอย่างนี้นี่แบบตรง concept ที่ผมอยากให้ให้ทุกคนคิดเลยใช่
ก็ได้สื่อสารออกมาตรงเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าจ้ายเล่าจ้ายเล่ามาก็เป็น
ก็แบบ ใช่ มากินกาแฟแบบบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่
อ่าครับก็เนาะโอ้โหเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรที่มาที่ที่น่ารักมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณจ้ายสำหรับที่วันนี้พาให้เรามาชมร้านน่ารักน่ารักแล้วก็ชิมของกินอร่อยมากเมื่อกี้ชิมไปส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวจะไปชิมอีกอีกล็อตหนึ่ง
ได้ครับ
สุดท้ายให้ใจฝากร้านเลยค่ะ
อ่ะ
โอเคครับก็ฝากร้านอ่า
ร้านแบบอยู่ที่ไหนยังไง
Sunrise Home Coffee นะครับอ่าร้านตั้งอยู่ที่ซอยรัชดาสิบเจ็ดนะครับอ่าถ้าเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซอยอินทามระสี่สิบห้า
อืมเข้าได้สองทาง
อยู่เส้นรัชดาสุทธิสารแล้วก็เราจะมีที่จอดรถไว้ให้ครับเลยหน้าร้านไปนิดนึงก็เจอที่จอดรถทางทางร้านใช่ก็ถ้าสมมุติใครอยาก
อ่า ครับ
ได้ประสบการณ์ในการกินกาแฟนะครับกาแฟอร่อยรูปสวยก็เชิญ
เนาะ
เพราะว่าร้าน
ที่ Sunrise Home Coffee ใช่ครับ
น่ารักมากเลย ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการพาทัวร์ร้าน Sunrise Home Coffee ค่ะยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันว่าคราวหน้าคลิปหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนไปทัวร์ Mood and Tone ประมาณไหนกันอีกนะคะ
ครับผมแล้วก็ใครที่เกิดได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันว่าเคยมาที่ร้านหรือยังไม่เคยมาหรืออยากจะไปดูร้านไหนครับลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแล้วก็อย่าอย่าลืมติดตามพวกเรา
ได้
Mood and Tour นะครับ
ใช่ค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์
กด subscribe ด้านล่างนี้นะครับ
กดแชร์กดสั่นสั่นกระดิ่งเนาะให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย